คือเท่าที่ทราบคือเขามีทานข้าวกับเพื่อนหลายกลุ่มอะไรเงี้ยพอเลิกจากกลุ่มนี้ห้าโมงก็ไปอีกกลุ่มนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เท่าที่รู้ก็คือตอนช่วงดึกๆอ่ะ ก็ก็วูบไปซึ่งคิดว่าตอนที่นำส่งโรงพยาบาลน่ะน่าจะแบบไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยนี่ก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกอย่าง พ่อมาถึงวันนี้ได้อะก็คือ เพราะแฟนๆทุกคนอะไรเงี้ยคือการที่อยู่ในในเส้นทางเนี้ยตั้งแต่แบบ ยังเป็นหนุ่มอ่ะยังเป็นวัยรุ่นอ่ะจนมาถึงอายุเจ็ดสิบสองได้อ่ะมันมันไม่ง่ายก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบ support คุณพ่อกระทันหันค่ะเพราะว่าปกติพ่อก็จะแข็งแรงอยู่แล้วนะคะเอ่อพ่อเคยบายพาสหัวใจตอนปีสี่เจ็ดแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยเจ็บป่วยหรือเข้าโรงพยาบาลอะไรเลยไม่ได้มีอาการอะไรเลยแล้วก็เอ่อ เราก็ไปเรียน anti aging เข้าใจเรื่องการดูแลสุขภาพเรื่องอาหารการกินว่าการออกกำลังกายเท่าไหนเหมาะสมการนอนแบบไหนดีอะไรเงี้ยค่ะก็ทำมาโดยตลอดแล้วก็ไม่มีอาการเจ็บป่วยแต่ก็เพิ่งจะเริ่มมีเมื่อตอนประมาณสามอาทิตย์ที่แล้วที่รู้สึกไว้ว่าเวลาเขาพูดแล้วเหมือนจะมีแบบลิ้นแข็งๆนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นแกก็ไปไปหาหมอแล้วค่ะแล้วก็หมอก็ให้เป็นแบบยาขยายหลอดเลือดมาซึ่งระหว่างที่ทานยาขยายหลอดเลือดอะ อาการมันก็คือกลับเป็นปกติ ก็เลยคิดว่าการที่ทานยามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันควบคุมอาการได้แล้วก็ไม่ได้นึกไปถึงอะไรอย่างอื่นตอนแรกคิดว่าจะเป็นสโตรกไหมหรืออะไรเงี้ยเป็นแบบสัญญาณเตือนอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ ก็อย่างที่บอกว่าอยู่ๆก็วูบเหมือนคล้ายๆวูบไปแบบนี้แข็งแรงค่ะ
บ่อยๆไหม
แข็งแรงแล้วก็เวลาเจอเพื่อนทุกคนอะไรเงี้ยก็จะให้กำลังใจเพื่อนทุกคนแล้วก็บอกวิธีการกินการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งมีหลายคนที่มีคลิปอะไรแบบเนี้ยซึ่งซึ่งพ่อก็แบบ พูดอธิบายแล้วก็ให้คำแนะนำคนอื่นได้อย่างดีอะไรเงี้ยค่ะจริงๆแกใช้ชีวิตปกติอะ ไม่ได้มีอะไรแบบหักโหมมากขึ้นหรือน้อยลง
รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะ
ปกติใช่
มันจะเกิดสุขภาพ
เพราะว่าถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่สบายหรือไม่ปกติเขาคงไม่กล้าจะขับรถเองเดินทางเองอะไรเงี้ยเท่าที่ทราบก็คือว่าหลัง คงจะไปเจอเพื่อนก่อนหมายถึงว่ามีเวลาใช้ชีวิตกับเพื่อนก่อนแล้วก็วันถัดไปถึงจะนัดที่ว่าจะให้เพื่อนมาเจอกันอะไรเงี้ยคือเท่าที่ทราบคือเขามีทานข้าวกับเพื่อนหลายกลุ่มอะไรเงี้ยพอเลิกจากกลุ่มนี้ห้าโมงก็ไปอีกกลุ่มนึงอะไรเงี้ยค่ะอย่างที่เล่าให้ฟังว่ามันมีเพื่อนหลายกลุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็เท่าที่รู้ก็คือตอนช่วงดึกๆอ่ะ ก็ก็วูบไปแล้วก็ เอ่อที่ที่พักอะค่ะที่โรงแรมก็นำส่งโรงพยาบาลซึ่งคิดว่าตอนที่นำส่งโรงพยาบาลน่ะน่าจะแบบไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยไม่แน่ใจเลยเพราะว่าจริงๆไม่ได้รู้เป็นคนแรกๆเพราะว่าโทรศัพท์ตัวเองมันเข้า sleep mode ไว้เงี้ย คือมีหลายคนที่แบบโทรมาในช่วงที่เกิดเหตุแต่แบบไม่ไม่รู้อะค่ะ มันก็เลยมีการแบบบอกต่อกัน แล้วก็ใช่ แล้วก็น้องชายก็เลยให้ให้เพื่อนที่อยู่กรุงเทพอะ ช่วยมาบอกหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอหลังจากที่ที่ไปโคราช เราก็ไม่ได้แบบไปไล่เรียงว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไงอะไรเงี้ย เพราะเราก็มัวแต่โฟกัสกับว่า เราจะต้องนำคุณพ่อกลับมาอะไรเงี้ย เพราะตอนนั้น เพราะตอนที่ทราบข่าวก็คือพ่อไม่อยู่แล้ว
เหตุการณ์ค่อนข้างกะทันหันมากทั้งครอบครัวตกใจขนาดไหนบ้างคะกับเหตุการณ์
ใช่ใช่ค่ะ ก็จริงๆตอนที่น้องมาบอกว่า เอ่อพี่เบสทำใจดีๆนะไปคุยกับพี่เกตหน่อยพี่พี่เกตคือน้องชายอะนะคุยกับพี่เกตหน่อยอะไรเงี้ยคือถ้าพูดแค่นี้เราก็ เราก็เข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นจะบอกว่าตั้งแต่เด็ก ไม่เคยไม่เคย เราไม่ได้สอนกันด้วยคำพูดอะ ไม่มีอะไรที่เป็นแบบคำพูดสอนลูกแบบปกติอย่างเงี้ยแต่มันเป็นการเรียนรู้จากชีวิตจริงเขามากกว่า ว่าเออสิ่งที่เขาทำมันเราเราได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าตั้งแต่เด็กอ่ะเราก็จะเห็นว่าเอ้ยพ่อก็ถ่ายหนังถ่ายละครสมัยก่อนแบบ ภาพยนตร์ก็ยังเป็นฟิล์มอะไรเงี้ย ก็ยังไปนอนอยู่หลังห้องตัดต่อรอว่าเออเมื่อไหร่พ่อเสร็จยังเป็นแบบ ฟิล์มตัดแล้วก็ติดไอ้สกอตเทปอะไรเงี้ย ไปอัดเสียงอะไรเงี้ยเราก็แบบ เห็นถึงความตั้งใจความพยายาม ความที่แบบสู้ไม่ถอยของเขาอะ แม้ว่าใครจะว่าไงไม่ดีไงเขาคิดว่าเขาชัดเจนในในเป้าหมายของเขาอะไรเงี้ยภูมิใจมากๆค่ะ เพราะแม้แต่แบบ เวลาคนมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยจะอ่านทุกอันแล้วก็จะพยายามตอบทุกคน จะไม่ตอบด้วยคำพูดก็ด้วยหัวใจด้วยอะไรก็แล้วแต่เพราะเราอยากให้รู้ว่าเออเราเราเห็นเขานะอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่เคยอ่านคอมเมนต์ที่ไม่ดีกับพ่อเลย ซึ่ง เราก็ภูมิใจอะต่อให้เราไม่ได้เห็นคอมเมนต์คนอื่นอะแต่การที่เราไปกับพ่อบ่อยๆอะไรเงี้ยเราก็เห็นปฏิสัมพันธ์ของพ่อที่มีกับ กับคนรอบข้างอยู่แล้วอะว่า ไม่ไม่มีความเย่อหยิ่งแล้วก็แบบ ยอมสละเวลาตัวเองอะทั้งๆที่คนอื่นไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแต่ยังยอมที่จะแบบพูดเรื่องอะสุขภาพนู่นนั่นนี่ โดยที่แบบไม่ได้คำนึงว่าต้องตัวเองต้องไปทำอะไรต่อเงี้ยแต่คิดแค่ว่า เขาจะได้ประโยชน์อะไรจากจากสิ่งที่เขาแบบพยายามจะบอกอะไรเงี้ยค่ะต้องเข้มแข็งนะเพราะว่า เราก็ยังมีเขาเรียกคนรอบข้าง มีคุณแม่มี มีน้อง แล้วก็มีหลายๆคนที่รักพ่อแล้วก็ อย่างเมื่อวานเนี่ยค่ะก็แบบทุกคนก็ โทรมาแบบร้องไห้อะ ซึ่งเป็นอย่างนี้แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเรามีหน้าที่ต้องปลอบดูแลเขาแล้วอะไรเงี้ย เราก็จะ ปลอบโยนเขาแล้วมันก็เลยรู้สึกว่า มันมันไม่ได้มีวินาทีที่เราจะต้องแบบรู้สึกอ่อนแออะไรเงี้ยใช่ค่ะ คุณแม่ก็จะมีความเข้มแข็ง เหมือนเหมือนกัน แต่จะมีความเซนซิเซนซิทีฟใน ในคำพูดของคนที่แบบเรารู้สึกซาบซึ้งในในอะไรเงี้ยอันเนี้ยจะแบบ <laughs> จะนิดนึง ก็ บอกว่าไม่ต้องห่วงละกัน มันเป็นการเดินทางครั้งใหม่ของเขาอะซึ่งมันอาจจะเป็นการเดินทางที่เป็นแบบ อีก อีก step อีก อีกเลเวลหนึ่งที่แบบมันอาจจะทำดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องห่วงอะหมายถึงว่าเมื่อไหร่ที่ต้องเดินทางก็ก็ก็เต็มที่อะจะต้องไปตรงไหนยังไงก็ก็เต็มที่ไม่ต้องห่วงจริงก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกอย่าง เพราะว่า พ่อมาถึงวันนี้ได้อะก็คือ เพราะแฟนๆทุกคนอะไรเงี้ย คือตั้งแต่เริ่มต้นน่ะคือคือการที่อยู่ในในเส้นทางเนี้ยตั้งแต่แบบ ยังเป็นหนุ่มอ่ะยังเป็นวัยรุ่นน่ะจนมาถึงอายุเจ็ดสิบสองได้อ่ะมันมันไม่ง่าย ก็เลยคิดว่า ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบ support คุณพ่อแล้วก็ สิ่งที่ทุกคนให้ให้มามันมันทำให้ ชีวิตตัวเองอ่ะได้เรียนรู้สิ่งที่เราเห็นมาตลอดในการที่ พ่อมีปฏิสัมพันธ์กับคนกับผู้คนกับสังคม กับอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันคือการเรียนรู้ที่ผ่านเรื่องราวชีวิตของพ่อ ก็เลยคิดว่ามัน มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดอะ ในเรื่องของของความรู้สึกอะ สำหรับตัวเองก็คือความสุขมันมันสำคัญกว่าทุกอย่างอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่าสิ่งที่ทุกคนให้มันไม่ใช่แบบ แค่ความสุขระหว่างพ่อกับ ผู้ชมกับแฟนคลับอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือความสุขของของเราด้วย